เผยโฉมหน้าเพื่อนสนิท เบลล่าจริงใจต่อกันไม่แปลกที่จะคบนาน สิบห้า ปี เพื่อนนอกวงการคบแล้วสบายใจ เป็นซุปตาสาวเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงที่ตอนนี้ มีคนรักเธอทั้งประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับเบลล่าราณีล่าสุดในช่อง YouTube ของเบลล่าได้โพสต์คลิป ห้าสิบ questions with my besties เบลล่ามาแล้ว อี พี สิบเอ็ด เบลล่าได้ชวนเพื่อนสนิทสมัยเรียนมาออกช่อง YouTube ด้วย โดยเพื่อนสนิทของเบลล่าทั้งสองคนคือเพื่อนนอกวงการชื่อโอและหมิวเป็นเพื่อนที่เจอกันเมื่อตอนสมัยที่เรียนอยู่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รู้จักกันมา สิบสี่ถึงสิบห้า ปีแล้วที่สนิทกันมากเพราะเมื่อก่อนอยู่หอด้วยกันเราคุยกันรู้เรื่องหมิวเบลเป็นคนไม่มีเวลาให้เรานัดยาก โอเบลเป็นคนที่เหมือนแมวงุ้งงิ้งชอบอ้อน เบลล่ายังได้เผยว่าตอนที่ hurt เรื่องความรักก็มีเพื่อนอยู่เคียงข้างดีใจที่ได้รู้จักกันอยากคบกันไปเรื่อยๆรักมากๆเลย ขอบคุณสำหรับทุกอย่างสำหรับโอกาสรับฟังเราตลอดเลย เป็นกำลังใจให้ตลอด มีวันแรกที่รู้จักเบลเบลไม่เปลี่ยนไปเลย มีคนมาบอกว่าเพื่อนเป็นดาราเดี๋ยวเพื่อนดังก็หายไปแต่เบลไม่เคยหายไปเลย เบลเราพูดกับเพื่อนตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการเลยว่าถ้าวันไหนเราเปลี่ยนไปช่วยเตือนเราด้วยนะเพราะเราไม่อยากเปลี่ยนไปตามแสงสีเราก็พยายามเจอเพื่อนบ่อยๆ ถามว่าเราเปลี่ยนไปไหมเราไม่อยากเป็นคนที่เลิศเลอกว่าคนอื่น เพื่อนกลุ่มนี้เลยสำคัญกับชีวิตเบลมากๆ